นักเรียนไทยสนใจเยอะ
อุ๊ยอุ๊ยขนลุก ตื่นเต้น
อันนี้คือ keyword ไหมคะขนลุกอ๋อ
ไม่บอก
มีความเป็นผู้ดีสูง
มหาลัยสวย
safe มาก
มีระบบ college
spy น่าจะรู้แล้ว
แต่เลยไม่รู้ว่าใครเป็น spy นี่ดิ
Russell Group
อืม
Minimum Requirement สามจุดศูนย์ศูนย์ค่ะ
อื
อืมรู้แล้วหรือเปล่า
ม มีเป็ด
หล่อนมีพิรุธอีกแล้วนะ
มีสนามบินที่ลงใกล้ๆด้วย ไม่ต้องลงลอนดอน
คิดว่าใคร
ชี้
อ่ะ
เป็น
เลยไหมคะ
ชี้เลยไหมคะ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะเราพวกเดียวกันเนี่ยพี่
เอ้ยเห
อาจจะ
หนู
รอ
รู้แล้วไงอาจจะแบบ
อืมคือพวก
เพราะว่า
ฟังแล้วรู้
เดียวกันตั้งแต่พี่อองตั้งแต่แรก
ไม่ที่คิดเพราะว่ามีเป็ด
เป็ด
อ้าว ที่นั่นมีเป็ด
แต่ไม่ได้มีเป็ดโดดเด่น
มี
เออมันไม่ได้โดดเด่น
อ่ะใช่เป็ดไม่ได้โดดเด่นใช่
เป็ดมีหลายเมือง
จริง
จริงๆอ่ะอยากบอกว่าเป็ดมีทุกเมือง
เออเป็ดเป็ดเป็ดมีหลายเมือง
เกือบทุกเมือง
ตอบ safe zone สองรอบ
เป๊ะ อันนี้ตอบเป๊ะ
เพราะว่าหนูไม่อยากให้ imposter รู้แต่หนู
จริงจริง safe zone
ว่ารู้
ตอบ safe zone สองรอบถูกไหมคะ
แบบไม่ ไม่ลง detail
ใช่ค่ะ
แต่
ไม่ลง detail
หนูแค่รู้สึกว่าพี่เทมี่คิดเยอะเขาไม่พูด
แต่แต่ว่าพิมมี่ตอบเป๊ะอยู่นะ
แต่ละเขาเป๊ะมากเลยนะ
จริงๆหนูจะตอบเป๊ะก็ได้เพราะว่าหนูเป็น expert แมงโก้เป็น expert ด้าน ยู เค นะคะ
ใช่ค่ะ อ่ะสรุปใครเนี่ยก็ยังนี่อยู่
อ่ะ
เฉลย เห็นไหม บอกแล้ว Durham University ค่ะ
Durham University ค่ะ
สำหรับน้องที่สนใจเรียนต่อ Durham University นะคะ ก็มาเจอเจ้าหน้าที่มหาลัยนะคะ แล้วก็พี่ศิษย์เก่าได้นะคะ ที่งาน Mango Study ยู เค Exhibition วันที่ เก้า พฤศจิกายนนะคะ บ่ายโมงถึงสี่โมงเย็นที่โรงแรม Eastin Grand พญาไทค่ะเจอกันนะคะ